ก็อยากเชิญชวนผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาทางอำเภอคลองหาดนะครับอำเภอคลองหาดนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายอย่าง ถ้ำน้ำพระศิวะนะครับเป็นแอนซินที่ แปลก แล้วก็สวยมาก ได้ขึ้นชื่อลือชาแล้วก็ถ้ำเพชรโพทอง เป็นถ้ำที่ สวยงามอีกถ้ำหนึ่งของอำเภอคลองหาดท่านมาอำเภอคลองหาดเนี่ย ท่านเที่ยวสองถ้ำถ้ำน้ำ กับ ถ้ำเพชรนะครับถ้ำเพชรก็คือมีเพชรเยอะในถ้ำ ถ้ำน้ำก็ ท่านจะต้องมาเตรียมชุด อาบน้ำมามันจะเปียกนะครับ สำหรับถ้าท่านเที่ยวถ้ำเสร็จท่านก็มา ชมพิพิธภัณฑ์บ้านพระ นะครับที่บ้านงามมีสี ของอำเภอคลองหาดนั้นนะครับมีสิ่ง สวยงามมากมาย ผมเชื่อได้ว่าที่บ้านงามมีสีเนี่ย มีพระพรหม นะครับมีพระพรหม พระพรหม หิน นะครับที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด แล้วก็หนักที่สุดนะครับก็มา มาขอพรกันได้เพราะทุกวันนี้ก็มีคนมาขอพรกันมากมายนะครับแล้วเรายังมี ถ้าท่านอยากจะกราบเกจิอาจารย์ต่างๆที่บ้านพระเนี่ย มีเกจิอาจารย์ไม่ต่ำกว่าหกร้อย หกร้อยเกจิอาจารย์โดยที่ไม่ซ้ำกัน นะครับให้ท่านมาขอพรได้ นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวอำเภอคลองหาด มี ถ้ำน้ำมีถ้ำเพชร มีบ้านพระแล้วท่านยังมาเที่ยวชมเกษตรอินทรีย์ที่บ้านเขาดิน นะครับแล้วยังมีจุดผ่อนปลนชายแดน ระหว่างไทยกัมพูชา ที่บ้านเขาดินนะครับ แล้วก็ยังมี <coughs> พวก เกษตรอินทรีย์มีการทำผลไม้ ลำไยตอนนี้อำเภอคลองหาด เป็นแหล่งลำไยที่ ไม่แพ้อำเภอสอยดาวนะครับ แล้วก็ชมพู่หวานของอำเภอคลองหาดก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาเที่ยวอำเภอคลองหาด นะครับ